สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่การเจาะลึกข้อมูลที่เราเพิ่งได้รับมานะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องอนาคตอีกสัก 5-10 ปีข้างหน้าค่ะ โดยเฉพาะเรื่องเทคโนโลยีที่จะเข้ามาเปลี่ยนโลกเยอะเลยทั้ง AI Blockchain แล้วมันจะกระทบเศรษฐกิจ สังคม การลงทุนยังไงบ้าง จากมุมมองในแหล่งข้อมูลชุดนี้ค่ะ
ครับ เป็นมุมมองที่มองไปข้างหน้าพอสมควรเลยนะครับ เขาเน้นมาก ๆ เลยว่า AI เนี่ยจะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญจริง ๆ แล้วก็อาจจะกระทบกว้างกว่าที่เราคิดกันเยอะเลยครับ
โห น่าสนใจมากค่ะ งั้นเรามาเริ่มแกะประเด็นกันเลยนะคะ ดูเหมือนว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นี่มาจากเอกชนเป็นหลักเลยนะคะ โดยเฉพาะเรื่อง AI ที่จีนกับสหรัฐเขาแข่งกันดุเดือดมาก ที่เรียกว่า AI Cold War เนี่ย
ใช่ครับ แหล่งข้อมูลเขามองว่ารัฐบาลอาจจะตามเกมนี้ไม่ค่อยทันเท่าไหร่ด้วยซ้ำ
ประเด็นแรกที่สะดุดตาเลยนะคะ คือ AI จะเข้ามาเปลี่ยนโลกการทำงานแบบ โอ้โห มหาศาล มีพูดถึง Agentic AI อันนี้ไม่ใช่แค่ AI รับคำสั่งธรรมดาธรรมดานะคะแต่มันแบบคิดเอง
ครับครับ
วางแผนเองทำงานซับซ้อนต่อเนื่องได้เองเหมือนมีทีมงานดิจิตอลเป็นหมื่นๆคนเลยอะแค่เปิดคอมทิ้งไว้
จุดนี้เปลี่ยนสมการการแข่งขันไปเลยครับ คือบริษัทหรือแม้แต่ประเทศที่ไม่เก่ง AI เนี่ยนะฮะอาจจะกลายเป็นผู้ตาม หรือแบบถูกทิ้งไปเลยก็ได้ ความสามารถทาง AI เนี่ยจะเป็นตัวชี้ขาดจริง ๆ ครับว่าใครจะชนะในระยะยาว
ฟังดูเหมือนว่าถ้าไม่มี AI นี่คือลำบากเลยนะคะ แล้วแบบนี้การลงทุนในหุ้นแบบเดิมๆที่เราคุ้นเคยล่ะคะ อีก 10 ปีข้างหน้าจะเดายากขึ้นมากๆเลยไหมคะ
มีแนวโน้มเลยครับ มันยังคลุมเครือนะ แต่ที่แน่ ๆ คือพวกบริษัทเทคที่เน้น AI เนี่ยจะเป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจเลย แต่แหล่งข้อมูลก็ชี้ประเด็นน่าคิดเหมือนกันว่า พวกซอฟต์แวร์พื้นฐานอาจจะกลายเป็นของหาง่าย ราคาถูกไปเลย ที่เขาเรียกว่า software abundance นะครับ
อ๋อ Software Abundance
เพราะ AI มันสร้างโค้ดสร้างโปรแกรมพื้นฐานได้แทบไม่จำกัดเลย
ค่ะ
คือมูลค่าอาจจะไม่ได้อยู่ที่ตัวโค้ดแล้ว แต่อยู่ที่การเอา AI ไปใช้แบบซับซ้อน หรือสร้างประสบการณ์อะไรใหม่ ๆ มากกว่า
เข้าใจเลยค่ะ นอกจาก AI แล้วแหล่งข้อมูลก็ยังพูดถึง Blockchain ด้วยนะคะ ว่าจะมาปฏิวัติ Wall Street เลย
ใช่ครับ เขามองว่าอีก 10 ปีข้างหน้าเนี่ย Blockchain จะทำให้ระบบการเงินมันอัตโนมัติมากขึ้น ลองนึกภาพธุรกรรมที่มันโปร่งใส ตรวจสอบได้บน on-chain นะครับ
ค่ะ ค่ะ
มันก็จะเกิดสิ่งที่เรียกว่า DeFi หรือ Decentralized Finance เปิดโอกาสให้คนทั่วโลกเข้าถึงสภาพคล่องได้ง่ายขึ้นเยอะ ไม่ต้องผูกกับสถาบันแบบเดิมๆ
แล้วก็มีพวก Smart Contract สัญญาอัจฉริยะ ที่ทำงานตามเงื่อนไขได้เอง ลดบทบาทตัวกลางไปได้เยอะเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ลดตัวกลางลงไป อีกเรื่องที่ตื่นเต้นมากคือหุ่นยนต์ค่ะ อย่าง Tesla Robot ที่เขาว่าอีก 5 ปีจะเข้าถึงง่าย เหมือนมี iPhone ประจำบ้านเลย อันเนี้ยน่าสนใจมาก มันจะเปลี่ยนนิยาม GDP ไปเลยหรือเปล่าคะ
เป็นไปได้สูงมากครับ จากเดิมที่เราวัด GDP ด้วยจำนวนคนคูณกับผลิตภาพต่อคนใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อนาคตอาจจะกลายเป็นจำนวนหุ่นยนต์ คูณกับผลิตภาพต่อหุ่นยนต์ ซึ่งหุ่นยนต์เนี่ยมันสร้างเพิ่มได้เรื่อยๆ แล้วก็ทำงานได้แทบตลอดเวลาเลย
โห แหล่งข้อมูลมองว่านี่อาจจะนำไปสู่โลกแห่งความอุดมสมบูรณ์หรือ World of Abundance นะครับ ที่สินค้าบริการต้นทุนมันเข้าใกล้ศูนย์เลย เพราะใช้แรงงานคนน้อยลงมาก
แต่พอนึกถึงผลกระทบทางสังคมก็น่าคิดนะคะ ทั้งเรื่อง Universal Basic Income ที่อาจจะจำเป็นมาก ๆสำหรับคนที่ทำงานสู้ AI หรือหุ่นยนต์ไม่ได้
ๆ ครับ
แล้วความเหลื่อมล้ำอีกล่ะคะ อาจจะยิ่งห่างกันไปอีก
ใช่ครับ ประเด็นนี้ก็น่าห่วงแล้วก็เรื่องสกุลเงินก็น่าสนใจนะครับ เพราะ productivity มันไม่ได้มาจากคนเป็นหลักแล้วเนี่ย หุ่นยนต์หรือ AI อาจจะยอมรับสื่อกลางแลกเปลี่ยนที่เป็นดิจิทัลหรือ logic base มากกว่าเงินกระดาษที่เราใช้กันอยู่
อ๋อ เข้าใจค่ะ เพราะมันเป็นภาษาที่ระบบคุยกันรู้เรื่อง
ประมาณนั้นเลยครับ
แล้วในโลกที่เปลี่ยนไปขนาดนี้ เราควรจะลงทุนในอะไรดีคะ แหล่งข้อมูลชี้เป้าไป 2 อย่างที่น่าสนใจมาก
อย่างแรกเลยคือธุรกิจบันเทิงครับ entertainment
อืม ทำไมคะ
เพราะพอ AI กับหุ่นยนต์ทำงานแทนเรา คนจะมีเวลาว่างเยอะมากๆๆๆเลย ความบันเทิงในรูปแบบต่างๆ ก็จะยิ่งจำเป็นสุดๆ ครับ
อ๋อจริงด้วยค่ะ มีเวลาว่างเยอะขึ้น
อีกอย่างคือสินทรัพย์ที่ต้องใช้พลังงานสูงในการสร้าง และมีจำกัด หรือ energy rich assets พูดง่ายๆคือของที่ AI มันสร้างแทนไปได้ง่าย ๆ นะครับ
เช่นอะไรบ้างคะ
เช่น ที่ดินทำเลทองจริง ๆ หรือพวกแหล่งพลังงาน เพราะของพวกนี้มันมีต้นทุนทางกายภาพ มีพลังงานในการสร้างจริง ๆ มันก๊อปปี้หรือสร้างเพิ่มง่าย ๆ แบบข้อมูลไม่ได้
ค่ะ เข้าใจแล้วค่ะ สินทรัพย์ที่จับต้องได้มีจำกัดจริงๆ
ครับผม
นั่นคือภาพอนาคต 10 ปีข้างหน้า แต่แหล่งข้อมูลก็ดึงเรากลับมามองใกล้ๆหน่อยในช่วง 5 ปีนี้ ซึ่งก็ดูท้าทายเหมือนกันนะคะ โดยเฉพาะถ้ามองตลาดไทยหรือเศรษฐกิจโลกที่อาจจะโตไม่สูงนัก
ใช่ครับ เขาคาดการณ์กันว่าอาจจะโตแค่ราวๆ 3%กว่าๆแล้วก็มีข้อมูลเสริมด้วยว่า ปัจจุบันเนี้ยจีนก้าวหน้าทางเทคโนโลยีชั้นนำของโลกไปแล้วถึง 8 ใน 10 ด้านสำคัญ
โห 8 ใน 10 เลยเหรอคะ
ครับ แซงหน้าสหรัฐไปในหลายมิติแล้ว อันนี้ก็สะท้อนการแข่งขันที่เข้มข้นมาก ๆ ในช่วง 5 ปีนี้เลยครับ
ค่ะ สรุปจากที่เราคุยกันวันนี้ ชัดเลยว่าเทคโนโลยีกำลังจะเข้ามาเปลี่ยนโครงสร้างพื้นฐานทั้งเศรษฐกิจ สังคม การทำงาน การลงทุน แบบที่ไม่เคยเป็นมาก่อนเลยภายในทศวรรษหน้าจริง ๆ ค่ะ
ครับ เป็นภาพที่ทั้งน่าตื่นเต้นแล้วก็ท้าทายมาก ๆ นะครับ การเตรียมพร้อมรับมือ ปรับตัวเนี่ยสำคัญสุดๆเลย ทั้งระดับบุคคล องค์กรหรือระดับประเทศเลยครับ
ค่ะ ก่อนจะจากกันวันนี้มีประเด็นทิ้งท้ายให้ไปลองคิดกันต่อค่ะ ในโลกอนาคตที่ผลิตภาพแล้วก็มูลค่าทางเศรษฐกิจ อาจจะถูกขับเคลื่อนโดยสิ่งที่ไม่ใช่มนุษย์เป็นหลักแล้วเนี่ย อะไรคือสิ่งที่จะนิยามคุณค่าที่แท้จริง แล้วก็เป้าหมายของการมีอยู่ของมนุษย์เราต่อไปกันแน่คะ